สวัสดี เรากำลังติดต่อกับคุณ System GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลสรุปของบริษัทกันก่อน ต่อไปเราจะมาดูรายละเอียดของแต่ละพารามิเตอร์กันเพิ่มเติม ถ้าจำเป็นคุณสามารถหยุดได้ เราขอแนะนำให้คุณดูตัวบ่งชี้ทั้งหมดของบริษัทที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดมากขึ้น ตอนนี้เรามาเปรียบเทียบตัวชี้วัดปัจจุบันของบริษัทกัน Moog Inc Ticker MOGA บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลปัจจุบันณวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Moog Inc อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Space มี สิบห้า องค์กรที่เข้าร่วมในการวิเคราะห์ เราจะดูตารางการสั่งซื้อตอนท้ายวิดีโอครับ ผลลัพธ์สำหรับบริษัทที่อยู่ระหว่างการศึกษา หกจุดห้า จาก สิบ คะแนน คะแนนเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือลบลบ สี่จุดสอง คะแนน หากมองจากมุมมองที่กว้างมากๆ ภายในกรอบของตลาดโดยรวม เราจะเห็นได้ว่าผลลัพธ์เฉลี่ยของตลาดโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด คะแนน ได้คะแนน หกจุดห้า คะแนน Moog Inc การเปรียบเทียบพลวัตของราคาหุ้นของบริษัท Moog Inc และการแบ่งปันหมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าใน สิบสอง เดือนหุ้น Moog Inc มีการเปลี่ยนแปลงร้อยละ เจ็ดจุดแปด เทียบกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดย่อย สองร้อยเก้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ มูลค่าตลาดของบริษัท Moog Inc มูลค่า ห้าจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตามมูลค่าตลาดย่อย สามสิบสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ และมีมูลค่าทุนของหมวดหมู่ย่อย สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบมูลค่าหุ้นในตลาดหลักทรัพย์กับมูลค่าทางบัญชีเราจะเห็นได้ดังต่อไปนี้ แบ่งปัน Moog Inc อยู่ในหมวดย่อยกรณีประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองหกสามเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนมูลค่าทางบัญชีต่อทุนอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสี่สองหกเปอร์เซ็นต์ การประเมินส่วนแบ่งทางการตลาดและงบดุลของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน บริษัทที่อยู่ระหว่างการวิเคราะห์มีหนี้สิน หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหก พันล้านเหรียญสหรัฐ อัตราส่วนหนี้สินต่อมูลค่าทางบัญชีคิดเป็นร้อยและเจ็ดสิบสี่ของทุนของบริษัท ผลการดำเนินภาระหนี้ของบริษัทผ่านได้ ศูนย์ คะแนน อัตราส่วนราคาตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสี่ ค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย ศูนย์ การประเมินมูลค่าหลักทรัพย์ในตลาดหลักทรัพย์ของบริษัทต่ออัตราส่วนกำไรเมื่อเปรียบเทียบกับองค์กรในหมวดหมู่ย่อย ดีมาก สอง คะแนน กำไรในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ สองร้อยแปด ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตสำหรับ สิบสอง เดือนข้างหน้ามีการประมาณการไว้เบื้องต้นที่ สองร้อยเก้าสิบหก ล้านดอลลาร์ การประเมินดัชนีผลกำไรที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทในกลุ่มย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตราส่วนมูลค่าต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ ห้าจุดสี่ การประเมินอัตราส่วนมูลค่าการแลกเปลี่ยนต่อรายได้เปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี หนึ่ง คะแนน รายได้ในช่วง สิบสอง เดือนล่าสุดอยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ รายได้ในอนาคตสำหรับ สิบสอง เดือนข้างหน้าอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์โดยประมาณ การประเมินตัวชี้วัดปริมาณการขายที่คาดหวังในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน อัตรากำไรจากการขายอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดหมู่ย่อยที่ติดลบ สิบเก้าจุดสี่ เปอร์เซ็นต์ การประเมินความเป็นส่วนขอบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในแง่ของจำนวนบุคลากรในหมวดหมู่ย่อยคือ หกสิบสองจุดแปดเก้าหนึ่ง เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึง สองร้อยหกสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ จำนวนทุนตลาดต่อพนักงานของบริษัทคือ สี่แสนเจ็ดพัน เหรียญสหรัฐ ขณะที่ในหมวดหมู่ย่อยมีจำนวน หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ การประเมินจำนวนเงินทุนต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน กำไรของบริษัทต่อพนักงานคือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย เหรียญสหรัฐ โดยมีค่าเฉลี่ยของหมวดหมู่ย่อยคือลบ ห้าสิบสองจุดเก้า พันดอลลาร์ การประเมินผลกำไรต่อพนักงานแต่ละคนเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี ศูนย์จุดห้า คะแนน ส่วนแบ่งรายได้ของบริษัทต่อพนักงานแต่ละคนอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อย สองร้อยเจ็ดสิบสามพัน ดอลลาร์ การประเมินรายได้ต่อพนักงานของบริษัทเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ ศูนย์ คะแนน หุ้นสำหรับการขายคิดเป็นร้อยละสอง โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อยอยู่ที่ร้อยละ สิบจุดสอง ตัวบ่งชี้ทางเทคนิค อาร์ เอส ไอ สิบสี่ แสดงระดับ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับบริษัท Moog Inc สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับนี้คือประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นจริงของบริษัทคือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญสหรัฐ ราคาประมาณที่คาดการไว้สำหรับหุ้นของบริษัทคือประมาณ สองร้อยสิบสี่ เหรียญสหรัฐ มาดูตารางคำสั่งซื้อกันมันใช้งานได้แล้ว ลิงก์ไปที่ความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางคำสั่งซื้อประกอบด้วยการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้โดยระบบอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้าง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด ผลจากการวิเคราะห์หลักทรัพย์ Moog Inc ระบบสารสนเทศและการอ้างอิง GURU.Markets มีการตัดสินใจดังต่อไปนี้ เปิดคำสั่งซื้อที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสามเก้า ดอลลาร์ ข้อตกลงดังกล่าวเปิดขึ้นเนื่องจากบริษัทมีมูลค่าการประเมินที่ค่อนข้างสูง การประเมินของบริษัทได้ดำเนินการโดยใช้หลักการการประเมินแบบดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ สองร้อยสิบสามจุดห้าสอง ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสองหก กรณีคำสั่งไม่ถูกปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss การทำธุรกรรมได้รับการแก้ไขอย่างเป็นอิสระตามผลลัพธ์ของเซสชั่นแลกเปลี่ยน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันกำหนด เครื่องหมายการค้า อาร์ เค แอล บี จะเป็นรายการปรับสมดุลการขาย วิดีโอเกี่ยวกับธุรกรรมยอดคงเหลือจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่องนี้ ในกรณีปิดออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่ง ออเดอร์พื้นฐานหรือออเดอร์คงเหลือ ลำดับตรงกันข้ามจะกำหนดไว้ที่ราคาสุดท้าย ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากที่รับชมจนจบและใช้บริการระบบข้อมูลและอ้างอิงจาก GURU.Markets